สวัสดี โยโยมยังไม่มา โยมยังใส่บาตรอยู่ <coughs> วันนี้แดดมา เมื่อวันไหนไม่รู้ฝนตกใส่ เขาเรียกว่า unrain season ฝนนอกฤดู ตกใส่ซะเปียกหมด แต่ว่า เปียกไม่เป็นไร แต่ก่อนหลวงพ่อเดินตากฝนนิดเดียว เป็นหวัดสามอาทิตย์ทุกครั้ง คราวที่แล้วนี่ตากฝนเยอะแต่ไม่เป็นไร แสดงว่าร่างกายเปลี่ยนใหม่แล้วไปผ่าตัดคราวนี้แล้วก็ไม่นึกว่าเขาจะเอาแบบนี้ เข้าโรงพยาบาลจับเลย เอาซะ เพิ่ง เพิ่งสรงน้ำได้เมื่อวานนี้เอง หมดหลายเดือน <coughs> ตอนที่ เขาให้ดมยา <coughs> เราตั้งใจไว้แล้ว เนี่ยดมยาเมื่อไหร่เราจะต้องดูภวังค์ตรงนี้ให้ได้ ไม่ทันดูแล้วมันไปก่อน ไปก่อนที่นี่พอ เขาผ่าตัดเสร็จไปอยู่อีกโลกหนึ่งไม่รู้โลกไหนไม่รู้ เห็นพระเดินมา โอ้ บอกว่าพระนี่ต้องรีบกลับแล้วถ้าไม่รีบกลับเดี๋ยวร่างกายมันจะเน่า อันนี้มันอีกโลกหนึ่ง แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ มันเป็นการ หมดความรู้สึกไปชั่วคราว ร่างกายของคนเรานี่ มันก็เหมือนเครื่องยนต์ ใช้มันไปใช้มันไปมันก็ชำรุด ก็ต้องยอมรับ ยอมรับว่า ร่างกายของเรานี่มันต้องชำรุดแน่นอน ว่าเรามีความ แก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ จะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา จะล่วง พ้นไปไม่ได้จะต้องมีความตายเป็นธรรมดา ก็จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ แต่ว่า ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่ เราก็มาพัฒนาตัวเราเอง ให้ มีความ ประเสริฐ คำว่ามนุษย์เนี่ย ผู้ที่บัญญัติ คำว่ามนุษย์เนี่ยเขารู้แล้วว่ามนุษย์มีความประเสริฐ เพราะว่ามนะ มนะอุตระมนะแปลว่าใจ อุตระแปลว่าประเสริฐยิ่ง แล้วเขาเอามาสนธิเข้ากันเป็นมนุษย์ เราก็เลยเรียกว่าเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่ามีใจอันประเสริฐ เพราะว่าผู้ที่จะมา ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องมาเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาตรัสรู้ไม่ได้ เป็นมนุษย์ถึงจะตรัสรู้ได้ เพราะมนุษย์นี่มันมีครบ อายตนะมันมีครบ ตาหูจมูกลิ้น ร่างกายและก็จิตใจ มันมีความสัมผัส ที่แตะต้องได้ ทีนี้อย่างพวกเปรตอย่างเนี้ยมันเป็นอธิสมานกาย แต่ต้องไม่ได้ มีแต่มีแต่เห็น เห็นภาพ แต่ตาเราธรรมดานี่มองไม่เห็น อย่างสัตว์นรก สัตว์นรกก็มี เป็นอธิสมานกาย แล้วก็ไป ทนทุกข์ทรมาน แล้วจะจะไปเป็นเทวดา เทวดาก็เป็นอธิสมานกายไม่ใช่กายหยาบอันนี้ เป็นอธิสมานกาย อธิสมานกายเราก็มองไม่เห็น เรามองอย่างนี้เรามองไม่เห็น คนต้องมีตาทิพย์ แล้วถึงจะเห็นเทวดา เห็นสัตว์นรก พวกนี้ เพราะฉะนั้น ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจึงพร้อม พร้อมด้วยกายวาจาใจ แล้วเราก็มีสัมผัส ได้ จับต้องได้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงมี การตั้ง พระพุทธศาสนาขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้ ประกาศพระพุทธศาสนา ให้ประชาชนหูตาสว่าง ว่าเราเกิดมาทำไม ถ้าหากว่าไม่มีความตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ไม่รู้เราก็เพียงแต่ว่าเกิดเป็นมนุษย์กับเขาคนหนึ่ง เกิดมาแล้วก็แล้วกันไปแก่เหมือนกันตายเหมือนกัน แต่ว่า พอมีพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ธรรมะที่พระองค์แสดงไป เป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก ไม่มีอะไรที่จะดียิ่งขึ้นไปกว่า เพราะฉะนั้น ในคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ย่อแล้วมีอยู่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ข้อความ แต่ย่อแล้วก็มีอยู่สามอย่างเท่านั้น อาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานางงามในที่สุดคือปัญญา บอกว่าคนเราเนี่ย ไม่ว่าจะรูปร่างเป็นยังไงก็ตาม แต่ถ้ามีศีลสมาธิปัญญาแล้วท่านเรียกว่างาม ทั้งงามในทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางและที่สุด ความงามอันนี้ไม่ใช่งามเฉยๆงามแล้วมีประโยชน์ ประโยชน์ที่จะพึงได้นั้น ก็คือ บุญวาสนาบารมี เราจะสะสมได้ ในเมื่อเรามีหูตาสว่างสะสมได้ อะไรคือบุญอะไรคือวาสนาอะไรคือบารมี สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้จากคุณธรรม คุณธรรมเนี่ยเป็นตัวประกาศที่มีความสำคัญว่า ถ้าบุคคลผู้ใดมีคุณธรรมแล้ว บุคคลผู้นั้น จะเป็นผู้ที่ มีความประเสริฐเลิศ อย่างเราไหว้พระพุทธเจ้านี่ เราไม่ได้ไหว้หินไหว้ปูน ไหว้ทองเหลือง เราไหว้คุณธรรมของท่าน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลส เรากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วเราก็กราบไหว้พระธรรม เราก็กล่าวว่า สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้ากราบไหว้พระธรรมนั้น เราไม่ได้กราบไหว้ตัวหนังสือ เราไม่ได้กราบไหว้สมุด เราไม่ได้กราบไหว้คัมภีร์ แต่ว่าเรากราบไหว้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสดีแล้ว สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมกราบไหว้พระสงฆ์นั้น เรากราบไหว้ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติไม่ดีเราไม่ได้กราบไหว้ บางทีเราอาจจะเห็นพระ เราก็กราบไหว้ ว่าสาวกสังโฆ เรากราบไหว้ท่านผู้ปฏิบัติดี ผู้ไม่ผู้ปฏิบัติไม่ดีเราไม่ได้กราบไหว้เราไม่ได้กราบไหว้เนื้อหนัง เรากราบไหว้คุณธรรม เพราะฉะนั้นคุณธรรมเนี่ย จะ สามารถสร้างได้ทุกคน พระก็สร้างคุณธรรมโยมก็สร้างคุณธรรม ต่างคนต่างสร้างคุณธรรมแล้ว ความอยู่เย็นเป็นสุขจะเกิดขึ้นแก่โลก เพราะว่า <coughs> คุณธรรมเมื่อทำสมาธิเกิดคุณธรรม แล้วก็เกิดพลังจิต พลังจิตนั้นจะเก็บเต็มไปด้วยวาสนาบารมี บุญวาสนาบารมี จะไปรวมกันอยู่ที่พลังจิต เพราะฉะนั้นผู้ที่ <coughs> สามารถทำสมาธิได้ แล้วก็ จะได้พลังจิต เมื่อได้พลังจิตแล้ว บุญวาสนาบารมีมันเกิดขึ้นพร้อมเอง มันเกิดเองมัน เราไม่ต้องไปทำไมเราทำสมาธิแล้วมันก็เกิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำสมาธิแล้วคุณธรรมอันนี้เกิดขึ้น เรามาคิดถึงว่าหลวงปู่แหวนหลวงปู่เทศ หลวงปู่อะไรนะอยู่ไกล หลวงปู่แหวนก็ดอยแม่ปัง สุดแดน พม่า หลวงปู่โทษหลวงปู่เทศก็ วัดหินหมากเป้ง หินหมากเป้งก็ติดประเทศลาว แล้วทำไมคนอยู่กรุงเทพไกลเป็นหลายร้อยกิโล พากันไปกราบไปไหว้ เพราะอะไรเพราะคุณธรรม เพราะฉะนั้นคุณธรรมนี่ เราสามารถ ที่จะสร้างด้วยตนเอง แล้วก็สามารถ ที่ พระจะสร้างด้วยตนเอง สามารถที่ญาติโยมทั้งหลายจะสร้างด้วยตนเอง อย่างที่โยมมาทำบุญนี่ ก็เท่ากับว่า โยม รับเอา น้ำหวาน เหมือนกันก็อ้อยเนี่ยโยมเอาน้ำหวานไปหมดแล้ว เหลือจากน้ำหวานนั้นก็คือกากอ้อย ที่ เป็นบุญเป็นกุศลโยมทำไปเท่าไหร่ก็เป็นของโยมเท่านั้น พระจะฉันบุญของโยม ก็เรียกว่าฉันกากอ้อยไป แต่พระต้องการอยากจะได้น้ำอ้อย พระก็ต้องทำบุญของตนเองให้เกิดขึ้น ทำตัวของเรา ให้เป็นสุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดี แล้วก็บุญก็เกิดขึ้น อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่า เราบวชเป็นพระแล้วได้บุญเลย แต่ว่า จะต้องทำให้ถูกต้อง เพราะว่า ท่านได้แสดงว่าพระพุทธเจ้าได้แสดงว่าชัดเจน การที่พระไม่ทำสมาธิ เวลา ตื่นเช้าไปบิณฑบาต นั่นแหละไปรับค่าจ้าง ไปรับค่าจ้างเท่ากับว่ารับจ้างเฝ้าพระพุทธศาสนา แต่ถ้าพระ รู้จักทำสมาธิ เวลาไปบิณฑบาตเขาเรียกว่าไปโปรดสัตว์ มันมันของกันข้าม เพราะฉะนั้น ความดีต่างๆนี่ พระก็ต้องทำขึ้นเองอยากได้ก็ต้องทำเอง หลวงพ่อพา พระห้าร้อย ดำเนินครุสาสมาธิ หลวงพ่อไม่ได้ให้ พระห้าร้อยเดินจงกรมนั่งสมาธิ เปล่าๆหลวงพ่อก็เดินจงกรมนั่งสมาธิด้วย หลวงพ่อก็ต้องปฏิบัติด้วย ไม่ใช่ไปบอกเขาแล้วเราไม่ทำ บอกเขาแล้วไม่ทำเราก็ไม่ได้ หลวงพ่อก็ต้องเอาของหลวงพ่อบ้าง อย่างนี้ โยมก็เหมือนกันต่างคนก็ต่างเก็บก็เรียกว่าอริยทรัพย์ เก็บไว้ในตัวของเรา แน่นอนที่สุดที่ว่า ไอ้จิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นของสำคัญ ในร่างกายของเราเนี่ยมีใจอันเดียวเท่านี้ละ พอใจออกไปปั๊บเนี่ยมันจะหมดความหมายทันทีแต่ใจยังอยู่ตราบใดนี่คนเราก็ยังมีค่าอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิเราก็ทำที่ใจก็เป็นการว่าถูกต้อง เรียกว่าจับถูกจุด เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การสร้างคุณงามความดี ต้องมีปัญญาต้องมีความเข้าใจ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำก็ทำ แต่ทำแล้วต้องรู้ว่า สิ่งนั้นมันเป็นหินาตานุหิตเป็นประโยชน์ ที่ยิ่งใหญ่แก่ตัวเราทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเพราะว่าใจเนี่ย มัน ไม่ตาย ทำยังไงก็ไม่ตาย พอ เวลาคนตายแล้ว ใจออกไปแล้วเหลือแต่ร่างกายเขาเผาทิ้ง แต่ใจไปเผาไม่ได้ ยังอยู่ เวลาที่ ใจยังอยู่นี่จับนิดนึงก็ไม่ได้ เจ็บหยิกนิดนึงก็ไม่ได้เจ็บ พอใจออกไปแล้วเอาขวานผ่ายังไม่รู้สึก ก็เห็นชัดเจนอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้น ความดีทั้งหลายนี่ จึงเป็นเรื่องที่ เราต้องทำด้วยน้ำมือเราเอง แล้วเราจะได้ประสบผล อันยิ่งใหญ่ หลวงพ่อพาพระทำ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน เดินจงกรมสามสิบนาที นั่งสมาธิสามสิบนาที แล้วก็ไม่ได้ให้ไม่ได้น้อยไปกว่าพระที่เขาทำ พระเขาก็ทำเดินจงกรมสามสิบนาทีนั่งสมาธิสามสิบนาที หลวงพ่อก็เดินจงกรมสามสิบนาทีนั่งสมาธิสามสิบนาที ไม่ใช่ว่าให้พระห้าร้อยทำตัวเองไม่ทำ ทำ ไม่ให้ขาดด้วย พระยังมีขาดนู่นขาดนี่แต่หลวงพ่อขาดไม่ได้ หลวงพ่อได้กำไรอะไร ได้กำไรต้องอธิบาย อธิบายสามสิบนาทีมีค่า สามสิบนาทีสิบครั้งก็สามร้อย โอ้ย เก้าเก้าสิบ ไม่ใช่สี่สิบเก้าวันเนี่ย วันละสองครั้ง มันก็สักเก้าสิบมันเกือบร้อยครั้งแล้ว ครั้งหนึ่งกี่ตัวอักษร ที่หลวงพ่ออธิบายไปสามสิบกว่านาที หลวงพ่อได้แสดงว่า หลวงพ่อได้เยอะกว่าพระ พระก็ได้นั่งสมาธิเดินจงกรมแต่หลวงพ่อได้อานิสงส์ต้อง อธิบายธรรมะ โยมก็เหมือนกันถ้าหากว่า โยมเรียนสมาธิแล้ว โยมไปเป็นอาจารย์สอน โยมก็ได้ ไปสอนเขาสามสิบนาทีได้บุญ แล้วก็ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิกับนักเรียน เลยได้กำไรใหญ่ตกลง ว่าสถาบันพลังจิตานุภาพ เราสร้าง ครูมาเป็นอาจารย์โอ้ เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเวลานี้ หลวงพ่อพา เดินไปในทางที่ถูกทางแล้วก็ ไม่ต้องถอยเราทำต่อไป สวัสดี